This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
กล่าวสวัสดีนะครับพบกับผม MB26TH อีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้ออกไปขี่รถเล่นเลยนะ แหม รถก็ยังเพิ่งจะล้างไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์นี่เองเริ่มเคยอีกแล้วฝุ่นเจาะเกาะไง วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะวันนี้ผมลองซื้อไอ้นั่นมา นี่ พับ นี่ ของเล่นใหม่นะ เห็นมันราคาถูกดีไง มันลองมาติด Z900 ดูดิมันจะเท่ขนาดไหนวะดูดิ มันเป็น ไฟนะครับไฟเป็นรูปแบบ รูปต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ไว้ส่องตอนกลางคืน ราคาย่อมเยาก็เลยซื้อมาลองติดเล่นๆนะ เรามาดูกันข้างในมีอะไรบ้างฮะ ก็มีวิธีแปะวิธีการชาร์จแล้วก็วิธีการเปิดนะ ต่อไปก็มีตัวเครื่อง ตัวเครื่อง อะเห็นไหม เป็นตัวเครื่องอะแล้วก็นี่สายชาร์จ 3M แล้วนี่ก็อะไรวะเนี่ย อ๋ออันนี้รูปที่เขาแถมมานะ แต่มันไม่ใช่รูปที่ผมเลือกที่ซื้อมานะอันนี้แถมมา รูปที่ผมเลือกมาเป็นลูฟี่นะ ราชาโจรสลัดเนี่ย เดี๋ยวลองกดดิว่ามันจะติดไหม เขาน่าจะชาร์จแบตมา อ้าวไม่ติด เหมือนจะ ข้างหน้านี่เป็นเซ็นเซอร์ตอนมืดปะ ถ้าเจอแสงสว่างแล้วมันจะไม่ติด เดี๋ยวลองมุมมืดกันดีกว่า เราไป เดินไปลองดู มุมมืด ตรงนี้ก็มืดแหละ นี่ไง ติดเห็นปะ นี่กดอีกทีนึงก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งพอกด2ทีปุ๊บมันก็จะขยับงี้ เห็นปะ ขยับเร็วขึ้น ขยับเร็วขึ้นแล้วก็เป็นเหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บ เอ้ยเท่ว่ะ ถ้าเรามาออกมาตรงแสงนี้ปุ๊บ มันก็จะดับเห็นปะ มันจะดับนะ แล้วตอนนี้มาดูกันว่าเราจะไปติดกันตรงไหนดี แต่ในนี้มันให้ติด ตรงไหนก็ได้มั้ง บังโคลนหลังบังโคลนได้ไหม หลังบังโคลน <laughs> ผมว่ามันจะส่องไม่ถึงนะ เวลามันมืดมันจะส่องไม่ถึงนะ มันจะส่องไม่ถึง เวลาตอนมืดอะ ตรงไหนดีวะนี่ ติดตรงนี้ จริงๆด้วยไม่ติดต้องรอตอนกลางคืนเนี่ย ลองจี้ไปข้างในเห็นปะติด เฉย งั้นต้องรอตอนมืดๆเห็นปะ เห็นปะพอออกมามันก็ดับ ติดข้างหน้า ติดข้างหน้าส่อง มันจะส่องไหม ติดแม่งบางคนหลังบางคนหน้า ไม่ได้อะ สงสัยจะซื้อมาเฟลซะมั้งใช้ไม่ได้ปะเนี่ย <laughs> ติดแม่งหน้ารถติดบางคนหน้าไม่เข้าท่ามันดูเลอะเทอะไป <laughs> ซื้อมาทำไมวันนี้ กะจะมาใส่เล่นๆนิดหน่อยใส่ไม่ได้ ไม่รู้จะแปะตรงไหน แปะแม่งตรงนี้เลย <laughs> คันเกียร์ แปะข้างในแปะข้างในมันก็จะไม่ลงพื้นดีวะ ถ้าอยู่ข้างในอย่างนี้เห็นปะ มันก็อย่างนี้ เห็นไหม จะไปส่องอะไรวะเนี่ย <laughs> ติดตรงนี้ไหม มันจะเท่ไปปะติดตรงนี้ <laughs> สงสัยสำหรับเบลรถบิ๊กไบค์นี่ไม่เหมาะนะ ผมว่ามันไม่เหมาะ มันน่าจะ ติดกับพวกรถเล็กมากกว่าไงที่เกี่ยวกับพวก เวฟสกูปปี้อะไรอย่างเงี้ยพวก รถเล็กๆทั้งหลายนะ อ๋อนี่ไงมีสกูปปี้อยู่คันนึงนี่ที่บ้าน มาลองดู ปกติมันต้องติดใต้บังโคลนใช่ไหม โอ้ตรงนี้มันมีรูอ่ะ มันติดไม่ได้อ่ะมันมีรูอ่ะ เดี๋ยวต้องไปลองเวฟ อยู่ในบ้าน เดี๋ยวลองไปดูกันนะ เพราะมันต้องเป็นบังโคลนพวกบังโคลนยาวอะไรอย่างเงี้ย นี่ เห็นปะพออยู่ที่มืดๆเลยปะ ไฟมันส่อง เฮ้ย ดับไหมดับอีก เดี๋ยวลองใต้บังโคลน ปุ๊บ เนี่ยมันน่าจะติดใต้บังโคลนนี่เนี่ย เนี่ยมันต้องพวกสำหรับพวกรถเล็กเนี่ยรถเล็กอ่ะมันจะมีบังโคลนของมันอยู่เลยไงไม่แล้วบังโคลนมันจะยื่นออกมาข้างนอก อย่างพวกเนี้ย M อ่ะ เห็นปะ M มันก็จะมีบังโคลนยื่นออกมา เนี่ยมันน่าจะติดข้างนอกนี่เนี่ย เห็นปะเท่เลย เท่เลย เนี่ยเห็นปะ ไฟ แต่เสียดาย ติดกับ Z900 ไม่ได้ติดกับ KR แม่ง ติดกับ KR โคตรโก้เลยตอนเนี้ย พอเนี่ยเห็นปะพอมาถึงโดนพอมันโดนแสงปุ๊บมันก็ดับ เฮียเขาท่าวะ สรุปแล้ว ซื้อมาก็ติด Z900 ไม่ได้ครับหาที่ติดไม่ได้ฮะ มันต้องไปติดกับพวกรถเล็กอะไรอย่างนี้เนี่ยซื้อมาเฟล เสียดายตังค์ซะเปล่าติดมากกับ3ล้อกูเลย <laughs> เช้าขับไป ขนของก็หาย <laughs> สรุปแล้วซื้อมาเฟลเลย เสียดายติดกับ Z900 ไม่ได้มันเท่ไปแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยไม่น่าหาเรื่องเสียตังค์เลยวะ มันติดไม่ได้จริงๆนะเพื่อนๆไม่รู้จะติดตรงไหนเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าจะติดตรงไหนได้อ่ะ ลองดูดิ เนี่ยกับไอ้เฮียเนี่ย กับอันเนี้ย <laughs> กับอันเนี้ยพูดจาไม่สุภาพต้องขออภัยด้วยนะ กับอันเนี้ย ติดตรงไหนได้วะ ถ้าเป็นรถทรงสปอร์ตน่าจะได้อยู่มั้ง ได้ป่าวะ น่าจะไม่ได้เหมือนกันแหละ ขนาดในเกตยังหาที่ติดไม่ได้เลย เห็นปะ มันไม่เหมาะกับ ติดตรงไหนเลยอะ มันต้องเอาไปส่องเล่นตอนกลางคืนอย่างเดียวแล้วมั้ง เสียดายเสียดาย นี่ติดแม่งนี่เลยมั้งติดนะ เนี่ย เข้าท่าอยู่นะ ส่องกับพื้น แต่ก็ตัวมันจะเข้าหา ตัวเราอะเดี๋ยว มันไม่ค่อยเท่ โห ดูจระบี สเปรย์นั่นผมหมดอะมัน ผมเอาจระบีทาไง สาดใส่ล้อเต็มเลย เดี๋ยวว่างๆค่อยเช็ดล้าง เป็นคราบหมดเลย สุดท้ายแล้วนะครับก็ติดไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวปิดได้วะ มันปิดได้ไหม เราไม่รู้ว่าไฟมันปิดไม่เปิดมันไฟมันไม่ไอ้นี่อ่ะ เราต้องที่มืดๆมันจะติดไหมไม่ติดละ มันมืดไม่ติดละแต่ว่ามันปิดละ โอเค ซื้อมาก็เฟลนะครับคือ ใส่ไม่ได้นะ แหม กะให้แบบ ขี่ตอนกลางคืนแบบว่า ให้มันกระพริบแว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 บเลย เท่เลย มีคันเดียวในอ่างทอง แต่หาที่ติดไม่ได้นะครับ ต้องเก็บไว้ก่อน เดี๋ยววันไหนนึกคึมอยากจะติดเดี๋ยว ไปติดรถคันเล็กดีกว่าเดี๋ยวมาดูตอนมืดกันดีกว่าติดคือรถคันเล็กมันจะเป็นยังไง ดีป่าวะ งั้นเก็บใส่กล่องไว้อย่างงี้ก่อน ซื้อมาเสียตังค์เปล่าๆนะ เราก็นึกว่าจะติดได้ สุดท้ายก็ติดไม่ได้แล้ว โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะจ๊ะ ผม MB26TH ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า